Z ที วี
ตอนนี้นะคะเอจะพาคุณผู้ชมมาชิมอาหารอร่อยๆกันที่ร้าน VT แหนมเนืองสาขาสนามบินน้ำเมื่อพูดถึง VT นะคะเราก็จะนึกถึงอาหารเวียดนามที่เป็นแบบต้นตำรับชาวเวียดนามแท้ๆนะคะแต่นอกจากอาหารเวียดนามแล้วที่ร้านนี้เขายังเสิร์ฟอาหารไทยอีกด้วยและบรรยากาศร้านโล่งแล้วก็อลังการมากๆมีที่นั่งหลายร้อยที่นั่งแล้วก็มีมุมน่ารักน่ารักให้เราได้ถ่ายรูปหลากหลายมุมเลยละค่ะและวันนี้นะคะเราจะมาชิมอาหารกันทั้งหมดวางอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะอย่างแรกนะคะคุณผู้ชมเป็นปอเปี๊ยะทอดข้างในก็จะเป็นหมูนะคะแล้วก็เครื่องเทศต่างๆคลุกเคล้ารวมกันแล้วก็มาห่อแผ่นแป้งปอเปี๊ยะแล้วก็นำไปทอดทานกับน้ำจิ้มสุดพิเศษของทางร้านนะคะ หอมพวกเครื่องเทศพวกรากผักชีค่ะแล้วก็ทานกับน้ำจิ้มที่มีรสชาติเปรี้ยวๆนี่มันเข้ากันมากๆเลยละค่ะไปต่อกันด้วยเมนูอย่างต่อไปนะคะก็คือหมูย่างใบชะพลูเมนูนี้นะคะนอกจากเอาหมูไปห่อใบชะพลูแล้วย่างแล้วนะคะไส้ด้านในที่เป็นหมูเนี่ยเขายังมีส่วนผสมของใบชะพลูสดๆอีกด้วยค่ะ หอมใบชะพลูนะคะแล้วก็เขาย่างนะคะมันก็จะไม่มีความมันแล้วหมูก็จะมีรสชาติกลมกล่อมกำลังดีเลยล่ะค่ะเมนูอย่างต่อมานะคะเป็นขนมเบื้องยวนและสีเหลืองมีส่วนผสมของขมิ้นเป็นแป้งแบบบางกรอบอันนี้นะคะเขาเสิร์ฟกับน้ำจิ้มคล้ายๆน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะแต่มีกะทินะคะ หมูที่ผัดด้านในนะคะคุณผู้ชมจะมีความเข้มข้นค่ะน้ำจิ้มก็จะมีหอมแดงมีพริกก็จะรสชาติกลมกล่อมเลยละค่ะเมนูอย่างต่อมานะคะเป็นกุ้งพันอ้อยอันนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นสูตรคุณย่านะคะก็เป็นสูตรโบราณแท้ๆเลยละค่ะ เนื้อกุ้งนะคะจะมีความหนึบๆอร่อยมากๆแล้วก็ทานกับน้ำจิ้มที่มีรสชาติเปรี้ยวหวานครบรสมากๆเมนูนี้เอว่าเด็กๆน่าจะชอบเลยละค่ะปิดท้ายด้วยเมนูยำสาวเวียดนามนั่นก็คือยำไก่นะคะใส่ผักแพรวผักชีฝรั่งมาลองทานเลยค่ะ เมนูนี้นะคะเอว่าคุณผู้ชมท่านไหนที่กำลังควบคุมน้ำหนักต้องห้ามพลาดเลยละค่ะคุณผู้ชมท่านไหนที่ชอบทานอาหารอร่อยๆภายใต้บรรยากาศดีๆแบบนี้ต้องห้ามพลาดที่นี่เลยนะคะ VT แหนมเนืองสาขาที่เอนั่งอยู่ตรงนี้คือสาขาสนามบินน้ำซึ่งการเดินทางหาไม่ยากค่ะเพราะว่าร้านนะคะตั้งอยู่บนถนนเลี่ยงเมืองนนทบุรีอยู่ฝั่งสนามบินน้ำและที่สำคัญมีที่จอดรถมากมายรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะและช่วงหน้าเรื่องราวแซ่บๆใน แซด ที วี ยังมีมารออัปเดตอีกมากมายเดี๋ยวกลับมาพบกันสักครู่เดียวค่ะ